ทิ้งลงมาปุ๊บตวัดขึ้นเห็นไหมครับทิ้งลงมาปุ๊บตวัดขึ้น ร่องนี้จะลึกมากกดแม่พิมพ์ได้ลึกมากนะพี่น้อง กดลึกมากเลยเห็นไหมครับตวัดขึ้นมา แขนขวานะครับหนาใหญ่นะครับหนาใหญ่นะครับ แขนซ้ายก็ศอกซ้ายนะครับเห็นไหมครับ เหมือนจะสูงกว่าข้อศอกขวาเล็กน้อยนะครับปลายข้อศอกเห็นไหมครับแต่ลึกมากนี่ครับ นี่ครับลึกนะฮะเนื้อสวย ลึกมากท้องเป็นลักษณะท้องมารท้องป่องเห็นไหมครับท้องมาร นะครับท้องมาร เทราดลงไปทุกมุมเห็นไหมครับ สวยงามมากลักษณะของขาเนี่ยขาจะเป็นลักษณะของการ นั่งแบบขวาทับซ้าย มี ปลายขาปลายเท้าชัดมากทั้งสองด้านทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ทั้งข้างขวาและข้างซ้ายเป็นลักษณะของส้นเท้าปลายเท้าที่ชัดมากๆนะครับนี่ครับการวางเข่าวางขาระดับของการวางนะครับก็จะค่อนข้างที่จะสมดุลนะค่อนข้างสมดุลนะครับไม่ได้เฉียงขึ้นมากนะครับเป็นลักษณะของสมดุลมากนะครับ เข่าด้านเนี้ยด้านขวาเนี่ย จะมีลักษณะ ใหญ่กว่าเข่าด้านซ้ายเล็กน้อยแต่เข่าด้านซ้ายจะลู่ลง เข่าด้านซ้ายลู่ลง ลักษณะการวางขาซ้อนกันนะครับเส้นซ้อนกันร่องเหล่านี้เป็นมิตินะครับที่เราต้องจดจำมิติของพระ และก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอบจะปิ้น เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านจะทำให้มันตั้งได้ทุกองค์นะก็อาจจะถูกับอะไรต่างๆทำให้พื้นเนี่ยมวลรวมจะค่อนข้างที่จะแบนราบนะครับแบนราบแล้วก็จะมีขอบปิ้นมาข้างหน้า และก็ปิ้นหลังได้ด้วยเห็นไหมครับปิ้นหน้าปิ้นหลังได้ ลักษณะการปิ้นแบบนี้อาจจะเกิดจากการถูกับวัสดุบางอย่างเพื่อให้ตั้งได้เพื่อให้พื้นนี่เรียบนี่ครับเรามาลงกล้องดูกัน นี่คือลักษณะของเข่าเห็นไหมครับ เข่าขวาหนานูนใหญ่ นี่ฮะ โอ้เนื้อสวยเนาะพี่น้องดูแล้วมีความสุข